ผ่าน มันต้องมอมหน่อย ใช่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่เกียรตินครชัยนะครับ สมาชิกล้อเดี่ยวมาวันนี้ หนาแน่นเลย จักรยานเพียบ
เรียบร้อย
จักรยานเพียบเลย
เอายัง
มันต้องเผื่อกินเบียร์
<laughs> เฮ้ยได้เสื้อนะครับ
ไปอยู่ไหนกัน
อ๋อ
โอเค ตอนนี้สมาชิกเราเริ่มพร้อมกันแล้วนะครับ
พร้อมมากพร้อมมาก
พร้อมมาก จะออกตัวกันแล้วจะออกตัวกันแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวไหนหันกล้องหน่อยหันกล้องหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
เรามาที่ไร่เกียรตินะครับมาแข่งชิงถ้วยพระราชทาน15เดี๋ยวใครจะได้ถ้วยไม่ได้ถ้วยเจอกันครับไป
คนไหนยังไม่ได้เช็ค ป้าย checkpoint ยกมือด้วยนะครับ
เซเว่น
เปิดพระราชทานเข้ามา
เจ้า
พร้อมแล้ว
ตะวันออกครับ
เดินทางปลอดภัยทุกคน
ไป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 เร็ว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 
เอ้าสวัสดี ไปเลยครับเรื่อยๆครับช่วงเดินทางนี้ก็ยังเกาะกลุ่มกันไปอยู่นะครับเอานี้บอลบ่อทองรอเล็กโอ้โหสุดยอด
โอ้นี่สมาชิกเยอะมาก
อันนี้รอเดี๋ยวไฟฟ้าครับ
โอ้เส้นทางเทรลแล้วนะครับ ลุย เชอร์แมนนำหน้าอยู่นะครับ
เรานี่หว่า3 คนแล้ว
ใจเย็นนะครับใจเย็น ตอนนี้เราทำตามพี่โอ๊ตอยู่นะครับตามพี่โอ๊ตอยู่ อ๋อ ตอนนี้มา3 คันนะครับ โอ้ยเด้ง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  ทางที่ขี่มัน ความเร็วเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่50เริ่มขึ้นเนินกันแล้วดันเนินไปดันเนินไป โชคดีอยู่ ฝนไม่มี ทางกำลังดีเลย โอ้ยเด้ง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  อ้าวจี้ตูดมาแล้วจี้ตูดจี้ตูด จี้ตูดจี้ตูด ได้9กิโลแล้วนะครับ9กิโล9กิโล9กิโลแล้ว เริ่มเจอบ่อน้ำแล้ว ลุยน้ำกันแล้วครับ โอ้ยเส้นทางสวย ใจเย็นใจเย็น โอ้โหเด้งกันเป็นม้าเลยอ่ะ
เนี่ยดอกไม่แค่แบบ ลอยทั้งตัวเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็น หลุมเหรอ ตรงตรง ขึ้นเขากันแล้วนะครับตอนนี้ เราตาม S20 อยู่นะครับ น้ำเนิ้มใส่กันเละ หลุมเหลิม ใส่กันยับเลย โอ้ย ขึ้นเขาต่ออึ๊บ แพทลุดแพทลุด เฮ้ยรอดไว้รอดรอดรอด โอ้ย โอ้ โอ้ยฉารถมีโช้คจริง โอ้ตอนนี้ ดันเนินกันขึ้นมา ดันเดินไง ดันเนินขึ้นมานะครับ เส้นทางสวย ขึ้นเขายาวเลย เดี๋ยวยาวไป โอ้ตอนนี้กลุ่มนำหายไปแล้วนะครับ เราต้องเซฟเราด้วย เส้นทางสวยมาก จำ สมาชิกหาย ตอนนี้ระยะทางเราได้18กิโลแล้วนะครับ ระยะทาง18โลแล้ว ผู้นำเรายังหาไม่เจอนะครับตามอยู่นะครับ โอ้โหไหวไหมเนี่ย ต่อ ไปต่อไปต่อ